สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักเลงบอนสีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ โอ้บอนสีของเบิดชัยก็รู้สึกว่าโตไวมาก ทุกท่านดู พรรัตนะต้นนี้ โตไวนะครับเนาะ โอ้สีเลิกงามก็สวย โอ้มีคนถามมาเยอะมากสีเลิกงามวันนั้นปล่อยไปต้นหนึ่งโอ้โห ทุกท่านให้ความสนใจแบบเยอะมากเลยนะครับ แต่ มันก็หมดแล้ว แต่ผมสั่งมาจากสวนพี่สาวผมแล้วล่ะ เดี๋ยวเขากำลังส่งมานะครับ แต่มีอยู่แค่4ต้น เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับเนาะว่าทุกท่านจะ ซื้อกันไหมนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ก็เป็นบอนสีของเบิดชัยนะครับ นี่เป็นบอนสีราศีสิงห์นะครับ ทุกท่านเนี่ย นี่ ราศีสิงห์ ไม่ใช่เทพอักษรานะครับ <laughs> แต่มันก็เหมือนแหละเนาะ แต่อันนี้มันจะใบออกกลมๆนะครับ แต่เทพอักษรานี่ อันนี้เป็นกาบใบกลมอ่ะดูมันจะคล้ายๆหัวสิงโตหน่อยนึงนะครับ ส่วนเทพอักษรานี่มันจะ แหลมๆ มันจะใบแหลมๆนะครับเนาะ แล้วก็ราศีสิงห์เนี่ยฟอร์มเขาจะสั้น เขาจะไม่ยืดเหมือนเทพอักษราเทพอักษราเขาจะสูงนะครับ อันนี้มันจะ สั้นๆเตี้ยๆป้อมๆนะครับเนาะ นี่แหละครับบอนสีแต่ละต้นของเบิดชัย ธาตุบางแก้วก็มีคนถามหาเยอะเหมือนกัน แต่นี้ไม่ใช่ธาตุบางแก้วนะนี่เป็นลูกไม้เมล็ดที่ผสม พ่อเป็นธาตุบางแก้วแม่เป็นธาตุบางแก้วนะครับ มันผสมออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้เรียกว่าธาตุบางแก้ว ส่วนมงคลสยามเนี่ยเอาไปเอามาก็ มันก็แดงเกินไปซะแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ชื่อว่า มณีมรกต ก็รักเอยแม่พันธุ์ก็เก็บไว้แล้วดู หน่อของยอดมงกุฎครับ หน่อออกมานี่เผือกนะครับเนาะโอ้ ยอดมงกุฎนี่ผมเผือกเยอะนะครับก็เลย ไม่ได้ปล่อยขาย นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับด่างสวยมากเดี๋ยวรอตั้งแม่ก่อน ตั้งแม่แล้วเก็บไว้ นี่ก็หลวงตาเมืองนะครับวันนี้ก็อาจจะมีบอนสีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับทุกท่านนิดหน่อยนะครับเนาะ <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานไป อะไรนะ ไปทำธุระนะครับในตัวจังหวัดมานะครับไปซื้อของเข้าร้านนะครับ โอ้นี่ก็บอนสีของเราก็ เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะครับทุกท่านสวยๆทั้งนั้นอันนี้สวยมากเลย แปลกดีนะครับเนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันทีหลัง ดูเพชรเจ็ดสีครับทุกท่าน เนี่ย บอนเก่าอ่ะ เนี่ยเพชรเจ็ดสีบอนเก่าอ่ะทุกท่านครับ บอนเก่า สวยอะ กัดสีมาสวยเลยนะครับ ใครยังไม่มีก็รีบสะสมไว้ ส่วนที่สวนเบิดชัยก็ไม่มีแล้ว <laughs> ขายกินไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นบอนสีที่เราจะเก็บตั้งแม่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆเราต้องเปลี่ยนกระถางต้องขึ้นเป็นกระถาง10 นิ้วให้เขาได้แล้วนะครับ แต่พอดีผมเวลาไม่ค่อยมีเนาะ อยากจะอยู่บ้านทำบอนสีขายอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> รายได้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยิ่งตอนนี้ราคาบอนสีนี่โอ้โห ตกลงยิ่งกระเหี่ยว <laughs> แต่ถ้ามันตึงราคาไว้ก็ น่าจะโอเคอยู่ ไอราคาบอนสีไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ไอราคาค่าส่งนี่แหละ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มาซื้อที่สวนผมได้เลยนะครับ เดินมาหยิบเอาเลย ผมขายให้ถูกๆเลยนะครับเนาะ <laughs> ไม่ต้องมีค่าส่งนะครับ ต้นละ20 30นี่มาซื้อได้เลยนะครับที่สวน เดี๋ยวเราไปดูบอนสีนะครับ ว่าวันนี้ผมจะแบ่งปันบอนสีอะไรนะครับ โม้ในหัวเรื่องมาเยอะแล้ว ไปชมกันเลยครับ มาครับทุกท่านมา วันนี้เรามาแบ่งปัน อันนี้กันนะครับเนาะณเมืองนนท์ ดูครับนี่มันด่างแล้วนะณเมืองนนท์อ่ะ เลี้ยงเดี๋ยวโตๆไปมันด่างสวยนะครับณเมืองนนท์เนาะ ก็ แจ้งค่าส่งก่อน <laughs> ต้องแจ้งทุกครั้ง ค่าส่งก็เหมา 60 บาทนะครับทุกท่านแล้วก็ เก็บเงินปลายทางก็80 บาทนะครับ มาต้นแรกณเมืองนนท์ นี่ณเมืองนนท์เอาไปเลยครับ ต้นละ กี่บาทดีนะเมืองนนท์ ต้นละ60 บาทนะ60 บาท <laughs> ขายณเมืองนนท์ต้นละ60 บาท เอาไปอ่ะ ต้นที่หนึ่งนะครับ60 บาทณเมืองนนท์ นี่ต้นที่หนึ่ง60 บาทณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นะครับเนาะป้ายแล้วนะครับนี่ เห็นไหมต่างแล้ว60 บาทณเมืองนนท์ต้นที่สองครับนี่เห็นไหม ด่างแล้วครับผม ต้นที่สองนะครับ60 บาทนะครับณเมืองนนท์ต้นที่สองครับ60 บาท <laughs> ขายหน้าเมืองนนท์ต้นละ60 บาท <laughs> เฮ้ยทำอะไรลงไปวะเนี่ย ไม่ได้ขายเอารวยแต่ผมขายเอาสังคมนะครับ <laughs> นี่หน้าเมืองนนท์ต้นที่สามครับ60 บาทนี่เห็นไหมด่างมาแล้วนะ เอาไปเลี้ยงกันเองเลยนะครับนี่ สวยๆเลยสมบูรณ์น่ารักน่ารักนะครับ60 บาท ต่อไปหน้าเมืองนนท์ต้นที่ 4 ครับ นี่ด่างสวยเลย 60 บาท <laughs> เอาไป 60 บาท ขายง่ายๆนะครับเนาะ ต้นที่ 4 นะครับหน้าเมืองนนท์ต้นที่ 4 60 บาท นี่ นี่อยู่กันหลายๆต้นน่ารักด้วย ต่อไปหน้าเมืองนนท์ต้นที่ 5 นะครับ นี่ต้นที่ 5 60 บาทนะครับ ก็ถ้ามันไม่ด่างนี่ก็มีชื่อเรียกว่าดาวเคียงดินนะครับทุกท่าน แต่อันนี้มันด่างเนาะ ก็หน้าเมืองนนท์นั่นแหละนี่ ผมปักชื่อไว้นะครับ ผ่ามาจากหน้าเมืองนนท์ด่างนะครับ แม่เขาสวยมากนะเมืองนนท์ อยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองนนท์อยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองนนท์ <laughs> อันนั้นมันสาวบางโพไม่ใช่เหรอครับหน้าเมืองนนท์มี5ต้นนะครับ ต้นละ60 บาทนะครับ ทุกท่านสนใจต้นไหนก็ทักมาได้ ต่อไปนี่สวย ศิลาหุ้มทองด่างครับทุกท่านนะ ศิลาหุ้มทองด่าง ขอ80 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองด่างต้นนี้80 บาทดูใบอันนี้ใบนี้มาจากต้นเดียวกันนะเนี่ยนี่คนละสีเลย อันนี้ด่างนี่ด่างสวยครับศิลาหุ้มทองด่าง นี่ครับ80 บาทครับศิลาหุ้มทองมีต้นเดียวนะครับ80 บาท ต่อไปวิจิตรจินดาครับผมนี่ใครยังไม่มีวิจิตรจินดา นี่ครับ วิจิตรจินดา80 บาทนะครับ นี่ต้นที่1วิจิตรจินดาต้นที่1 80 บาท สวยแล้วด้วย ใครยังไม่มีนะครับรีบเลย วิจิตรจินดาต้นที่2ครับต้นนี้ดูป้ายสวยเลย นี่80 บาทนะครับ80 บาท หลอดใหม่มาแล้วนะครับ <laughs> สวยๆเลยวิจิตรจินดาแม่เขาสวยมาก80 บาทเนาะ ต่อไป เท้ารำไพป้ายสวยครับ เท้าลำไพป้ายสวยครับผม ป้ายสวยมากอันนี้70 บาทนะครับเท้าลำไพต้นที่1 70 บาทป้ายสวยด้วย ดู นี่ สวย70 บาทสวยมาก นี่ เท้าลำไพต้นที่2 70 บาทนี่ดู โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับทุกท่านสวยมาก ทำยากนะไอ้เท้าลำไพป้ายเนี่ยหลอดใหม่มาก็สวยเลย เนี่ยต้นที่2ต่อไปเป็นบอนกาบครับ50 บาทครับผม บอนกาบ เอาไปเลี้ยงกันเล่นๆบอนกาบลูกไม้นะครับเอ้ยดูกาบอันนี้ตลกว่ะ <laughs> นี่ บอนกาบสีแดง50 บาทนะครับ แดงออกเขียวๆ เขียวๆ แดงๆ นี่บอนกาบ ดูใครชอบกาบๆ ใครชอบบอนมีแข้งก็ต้นนี้เลย 50 บาท เอาละครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็หมดลึงแล้วนะครับ ที่เอามาขาย <laughs> อาจจะไม่หลากหลายเท่าไหร่ แต่ก็พยายามที่จะเอามาแบ่งปันในราคาถูกๆ ให้นะครับ ใครสนใจบอนสีก็ทักได้ตรงนี้เลย ทักหาเบิดชัยได้เลยนะครับ ท่านไหนที่ไม่ทันหรือว่ามันหมดก่อนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ขายทีละน้อยนะครับ ทีละนิดเนาะ ขายถูกๆ ค่อยๆ แบ่งปันกันไปนะครับ ของดีต้องใจเย็นๆ <laughs> ไม่ใช่หรอก ของดีมันต้องมีน้อย ประมาณนี้นะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ